ค่ะ จูนค่ะ Cher พุทธบูชาสุขสวัสดิ์ค่ะที่เลือกบริษัท Master Home จริงๆดูเนี่ยอยู่ประมาณ สองสาม เจ้า ซึ่งใบเสนอราคาของตัว Master Home เนี่ยรวมถึง ทรี ดี Art ที่เขาทำเป็นตัวอย่างให้เนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนกว่าบริษัทอื่น ดังนั้นก็เลยตัดสินใจเลือก Master Home ค่ะ จากที่ร่วมงานกันเดือนกว่าๆนะคะ ก็มีความพึงพอใจในส่วนของการทำงานที่ค่อนข้างเรียบร้อยของตัว Master Home นะคะ แล้วก็โฟร์แมนเข้ามาเนี่ยเข้ามาทุกวัน แต่ว่าในส่วนของการอัปเดตงานก็อาจจะอัปเดตวันเว้นวันแล้วแต่ประมาณนั้นค่ะ ก็ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ ถ้าพาไปทำสัญญาแล้วก็ร่วมตัดสินใจซื้อของเนี่ยก็มีความเห็นช่วยเลือกอะไรประมาณนั้น แล้วก็ดูแลค่อนข้างดี เนื่องจากว่าถามอะไรไปก็ค่อนข้างตอบเร็วในกลุ่มไลน์ค่ะ ก็ปรึกษาเรื่องอื่นๆได้ด้วย เท่าที่ดูณตอนนี้นะคะ เนื่องจากเพิ่งรับงานก็เป็นไปตามคอนเซปต์ค่ะ แล้วก็เนื้องานค่อนข้างที่จะเรียบร้อย แล้วก็ถ้า feedback ในส่วนไหนไปก็ค่อนข้างที่จะแก้ไขได้โดยเร็วค่ะ เนื่องจากว่าณวันคุยสัญญาอาจจะไม่ได้ระบุชัดว่าอยากให้งานเสร็จในช่วงไหนนะคะ แต่คุยคร่าวๆว่า สิบห้าถึงหนึ่ง เดือน แต่อย่างไรก็ตามก็อาจจะมีเลื่อนออกมาบ้าง เนื่องจากว่าทางลูกค้าเองก็อาจจะไม่ได้เร่งรัดมาก เนื่องจากไม่ได้ไม่ได้รีบใช้งาน ดังนั้นงานมันอาจจะเสร็จอยู่ประมาณเดือนครึ่งเดือนกว่าประมาณนั้นค่ะ ซึ่งก็ไม่ไม่ได้น่าเกลียด ค่ะหลักๆจะรบกวนเป็นเรื่องการตรงต่อเวลาของตัวทีมนะคะ คือค่อนข้างเลทนิดหน่อยก็อาจจะรบกวนลองปรับปรุงในส่วนนี้ดูนิดนึงค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะคะ ทั้งในส่วนของทีมช่างเอง แล้วก็ทีมวิศวกรรวมถึงทีมงานอื่นๆของ Master Home ที่ดูแลลูกค้าเป็นอย่างดี แล้วก็ Nice แล้วก็พูดจาดี ดูแลดี ตอบคำถามเร็ว แล้วก็นอกเหนือจากงานที่ตกลงกันเนี่ยถามคำถามอื่นก็มีคำตอบให้เสมอนะคะ ก็อยากจะให้คงประสิทธิภาพแบบนี้ แล้วก็ความ Nice แบบนี้ แล้วก็การดูแลลูกค้าที่ดีแบบนี้ตลอดไปค่ะ